เอายัง เริ่มยัง สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปถัดมานี่นะคะ เป็นเรื่องการบวกและการลบเอกนาม แต่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องการบวกและการลบเอกนามนั้นน่ะ เราต้องเข้าใจว่ามันจะต้องมีเอกนามอย่างน้อยสองเอกนามขึ้นไปที่คล้ายกัน ก่อนที่เราจะบวกลบกันได้ เราต้องรู้จักเอกนามที่คล้ายกันก่อน ทำไมถึงเรียกว่าคล้ายกัน ดูจากอะไร นักเรียนดูที่หน้าแปดนะคะ พร้อมแล้วนะคะ หยิบชีทดูที่หน้าแปด หน้าแปดนักเรียนจะพบว่าเอกนามที่คล้ายกันนั้นน่ะ เขาพูดถึงจะต้องมีตัวแปรที่เป็นชุดเดียวกัน และจะต้องมีเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละเอกนามเท่ากัน นักเรียนเห็นในชีทแล้วใช่ไหมคะ อันแรกเขาบอกความหมายไปแล้วนะคะ ตัวแปรเอกนามทั้งสองต้องมีตัวแปรชุดเดียวกัน และข้อสองยังไม่พอ ยังบอกว่าเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละเอกนามต้องเท่ากัน หมายความว่ายังไงดูตัวอย่างแรก เอกนามที่คล้ายกัน เห็นไหมตัวแปรเป็น A เลขชี้กำลังเป็นสอง อีกอันหนึ่งก็ตัวแปรเป็น A เลขชี้กำลังเป็นสองที่เหมือนกัน เราจะแตกต่างกันที่สัมประสิทธิ์หรือค่าคงตัวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันแรกค่าคงตัวเป็นห้า อันที่สองเป็นลบหกที่แตกต่างกัน มาดูตัวที่สอง x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่ง ตัวที่สองก็ x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่ง แต่สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวเลขเป็นค่าคงตัวเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม ตัวที่สองเป็นแปด ดังนั้นเขาจะแตกต่างกันแค่ตัวเลขหรือสัมประสิทธิ์เท่านั้น ดูตัวที่สามเป็นตัวเลข เป็นตัวเลขเหมือนกัน คือ สามสิบ กับลบสิบสอง นะคะ ก็ถือว่าคล้ายกัน เพราะตัวแปรเราไม่สามารถระบุได้ แต่เลขชี้กำลังต้องเป็นศูนย์เท่านั้น มาดูตัวอย่างของเอกนามที่ไม่คล้ายกันบ้าง เราจะพบว่าถึงตัวแปรจะเหมือนกัน แต่เลขชี้กำลังของตัวแปรไม่เท่ากัน เช่น ตัวแรก ตัว ตัวแรก สิบห้า เอ บี กำลังสาม กับ สิบเอ็ด A กำลังสาม B เราก็ถือว่าเขาไม่คล้ายกัน เนื่องจาก A ตัว ตัวพจน์นิพจน์แรกเป็น A กำลังหนึ่ง แต่ตัวหลังเป็น A กำลังสาม หรือแม้แต่เราจะให้เป็น สิบห้า A กำลัง A B กำลังสาม กับอีกตัวหนึ่ง สิบห้า เหมือนกันอีก A กำลังสาม B มีตัวแปรเหมือนกัน ค่าคงตัวก็เท่ากัน แต่เลขชี้กำลังไม่เหมือนกัน เราก็ถือว่านิพจน์สองนิพจน์นี้เป็นไงกันคะ ไม่คล้ายกัน เป็นต้น เรามาดูแบบฝึกหัดบ้าง แบบฝึกหัดที่สอง แบบฝึกหัดที่สอง แบบฝึกหัดที่สองนะคะ อย่าเพิ่ง แบบฝึกหัดที่สอง เราจะพบว่า นิพจน์แรก เก้า เอ็กซ์ วาย กับนิพจน์หลังลบ สิบห้า วาย เอ็กซ์ กำลัง x กำลังหนึ่ง x กำลังหนึ่งเหมือนกัน y กำลังหนึ่งก็เหมือนกัน ต่างกันที่ตัวเลขหรือค่าคงตัวเราก็อนุมานให้ถือว่ามันคล้ายกันนะคะ มาดูตัวที่สอง สิบหก a กำลังสอง b กับ หกสิบเอ็ด ab กำลังสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็นอะไรคะ คล้ายกันไหมคะ ไม่คล้ายกันเนื่องจากตรงนี้เป็นอะไรคะ a เลขชี้กำลังเป็นสอง แต่ตัวนี้ a ชี้กำลังเป็นหนึ่ง ดังนั้นเมื่อมันเลขชี้กำลังไม่เหมือนกัน มันก็ไม่คล้ายกัน มาดูข้อที่สามบ้าง ข้อที่สามลบ x y z เลขชี้กำลังหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลย เพราะฉะนั้นแต่ตรงนี้มันเป็นอะไรคะ มันเป็นเศษส่วน เราต้องทำให้เป็นผลสำเร็จซะก่อน เราได้เป็นอะไรคะ ลบห้า และอะไรอีก x กำลังสองหารด้วย x กำลังหนึ่ง หารเหมือนกันหารกันเอากำลังมาลบกันได้เหลือ x กำลังหนึ่ง y กำลังสองหาร y กำลังหนึ่งเหลือ y กำลังหนึ่ง z กำลังสองหาร z กำลังหนึ่งเหลือ z ถูกไหมคะ เอากำลังมาลบกัน สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ดังนั้นเราจะเห็นว่าเป็นตัวแปรที่มีเลขชี้กำลังเหมือนกันแล้ว เราก็ถือว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกัน มาดูตัวถัดไป ข้อสี่ เจ็ด s กำลัง สาม t กับ สอง ที s กำลังสาม เราจะเห็นว่า s กับ t เป็นตัวแปรเหมือนกัน ตัวแรกนิพจน์แรก s กำลังสาม นิพจน์หลังก็ s กำลังสาม นิพจน์แรก t กำลังหนึ่ง t กำลังหนึ่ง นิพจน์หลังก็ t กำลังหนึ่ง ถือว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกัน ต่อมาเป็นตัวเลข ตัวเลขเหมือนกันเลย ถือว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกัน มาดูข้อที่หก สิบแปด นิพจน์แรกนะคะ สิบแปด p q กำลังห้า กับ แปด p กำลังห้า q กำลังหนึ่ง ดังนั้นมีตัวแปรเหมือนกันคือ พี คิว นะคะ แต่นิพจน์แรก p กำลังหนึ่ง นิพจน์หลัง p กำลังห้า ตรงนี้เราก็พบว่าไม่คล้ายกันแล้ว ครูให้การบ้านนักเรียนนะคะ ถึง ถึงหน้าเก้า ข้อสามสิบ การบ้านทั้งหมดเนี่ยส่งครูภายในวันจันทร์หน้านะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ครูจะเช็คชื่อถ่ายรูปให้ครูด้วยนะคะ
ให้เขียนชื่อตรงนี้
ดังนั้นเวลานักเรียนทำส่ง ให้นักเรียนเขียนชื่อถ่ายรูปแล้วเขียนชื่อตัวเอง ชื่อ ชื่อสกุล นะคะ ชั้น มหนึ่งทับว่าไป เลขที่ เลขที่เท่าไหร่นะคะ ท้ายในที่ถ่ายส่งครู ครูจะเช็คชื่อตามนี้นะคะ ก่อนเวลาเที่ยงคืนนะคะ ก่อนเวลาเที่ยงคืน วันที่ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่ วันจันทร์ที่ วันที่เท่าไหร่คะ วันจันทร์วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะคะ ครูจะเช็คชื่องานถึงหน้าเก้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรา